อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว พี จี ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็นี่พามาอยู่เกมสาวถ้ำกันอีกแล้วนะครับโอเคครับก็มาด้วยงบสามร้อยบาทครับเพื่อนๆโอเคมามาจัดเว็บสิบบาทกันก่อนเลยล้างหน้าเทอร์โบออโต้สิบหมุนไปลุยครับ เออมา ยังไงครับ เออ ไปโอ้โหหน้าเขียวหน้าฟ้าหรอกนี่หกร้อยหกสิบแปดบาท เต็มเครื่องรู้เรื่องเรื่องเลยเลยคุณผู้ชมโอ้โหสุดจัดประหลัดขิกครับโอ้โหซุปเปอร์เมกะ หกร้อยหกสิบแปดบาทมาดอกแรกเออมาดีจัดนะนี่แค่ล้างหน้าคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวล้างหน้าเสร็จแล้วเราไปหมุนเองสักห้าทีนะคุณผู้ชม เออหมุนนอกสักห้าทีแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อ free spin กันเลย เบ็ดสิบนี่แหละเออโอ้โหมาดีจริง ไปครับหนึ่งครับ อ่าสองฮะสามฮะ สี่ฮะห้าฮะโอ้โหใช้ได้นะ step นี้คุณผู้ชมลองลองใช้กันหน่อยนะเออตัวเกมมาอย่างนี้ ไปโอ้โหตัวคิวช่องแรกมาไปเลยครับ โอ้โห scatter มา scatter มาห้าตัวแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวตัวดูไหมเดี๋ยวตัวว่าไง ห้าตัว เอาเรื่องนะ ไปครับ ไปดอกแรกว่าวไปก่อน ดอกสองยังว่าวอยู่ เออตัวคิวมา โอเคใช่แฟน โอ้โหไม่มา โอ้โหว่าวว่าวรวยเลย เออหน้าเขียวดอกนี้เต็มแผงสองพันแปดร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชมโอ้โหมาดิ เออหน้าเขียวมาตัวคูณตัวโอ้โหตัวคูณเยอะๆมาเป็นเรื่องนะคุณผู้ชม โนแดงมาดิสองพันแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับดอกนี้ มายังไง เออเลขสี่ไปคอมโบไปเลขเขียวหน้าเขียวโอ้โหหน้าเขียว เออตัวทีมาหน้าทองช่องแรก ยังไงหนึ่งหมุนท้ายครับ ก็จบแบบสวยงามคุณผู้ชมหน้าเขียวมาแบบสะพรึงมากเมื่อกี้ โนแดง โอเคอย่างนี้เราไปต่อที่เบ็ดสามสิบเลย ลุยครับอีกสักหนึ่งไม้คุณผู้ชม ไม่ใส่ไป เดี๋ยวเออตัวเจมา ตัวเคต่อ มายังไงครับ เบ็ดสามสิบ โอ้โหเคตัวเคดอกนี้สองพันสามร้อยบาทสามสิบบาทโอเคยังมาต่อรู้เรื่องคุณผู้ชมห้าร้อยสิบหกบาทเอาสิสาวพิโนแดงรู้เรื่องสาวถ้ำ เจอสาวถ้ำไปหน่อยเป็นไง ไม่ไอ้สายใจ โอ้โหซุปเปอร์เมกะสามพัน สี่ร้อยห้าสิบหกบาทโอ้โหเต็มคาราเบลนะ เออหน้าฟ้าเต็มคาราเบลห้าสี่บาท เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล โอ้ย เอา super mega ห้าพันหกร้อยให้ห้าพันหกสิบสี่บาทแล้วคุณผู้ชมโอ้โหมาอีกหนึ่งหมุนมายังไงครับ เออ ไปต่อ เต็มคาราเบลไปเลย หมุนสุดท้ายว่ายังไง เออฟรีในฟรีว่าไงเพื่อนรักยังเป็นตัวเจคอมโบอยู่นะฟรีในฟรีว่าไงตึ้ง โอ้โหไม่เป็นไรยังเป็นตัวเจคอมโบอยู่มา ฟรีในฟรีว่าไงเพื่อนรักอีกสามสิบมาดิก็ลงมาดิโอเคลงเรียบร้อย รู้เรื่องไปดิครับ มาอีกสิบหมุน เออมาฟรีฟรีเป่า ไปสิบดอกนี้ โอ้โหไม่เกี่ยวช่องอะไรไม่มา ยังไงนะ โอเคว่าไปก่อน อะไรมาก็น่าเกี่ยวต้องตัวเจแบบนี้สองห้าร้อยแปดบาทโอเครู้เรื่องครับ มา เออตัวเจ สามหมุนว่าไงคุณผู้ชม ตัวเจเหลือแค่สิบรู้เรื่องครับ ตัวเจมาครั้งแรกหมุนก็เป็นตัวเจครับแม่ ไปครับ โอเคหน้าแดงช่องแรกหน้าแดงหน้าแดงไม่มาวะ มาหมุนท้ายคุณผู้ชมยังไงครับ โอเคก็จบกันแบบสวยงามคุณผู้ชมโอ้โห เงินรวมจบที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบแปดบาทคุณผู้ชมโอเค เออมาดีจัดนะสามช่องเวอร์ชันใหม่โอเคยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ